ต่อสู้ระหว่าง ลูกหลานพระเจ้าตากใช่ไหม ลูกหลานพระเจ้าตากตอนนี้มันเป็นการต่อสู้ระหว่าง อมิตภะแหละ เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยแหละตอนนี้อมิตภะอยู่ไหล จะเป็นเป็นอาจารย์ของพระเจ้าตาก ของฝ่ายกรุงธน ลึกๆเนี่ยวัดพระธรรมกายคือเป็นสายของอมิตภะอยู่ไหล คือใคร เพราะนั้นโบสถ์ของพระธรรมกายจะไม่เหมือนไม่เหมือนโบสถ์ในประเทศไทยเห็นไหม ถ้าจะมาในจานบินอะไรต่างๆแล้วแต่ท่านจะคิดนี่มาในสายพวกนี้เขาเขาไปดังต่างประเทศเขาทำวัดทั่วประเทศทั่วโลกได้นี่ก็เรียกว่าเป็นมวลใหญ่ของอมิตภะอยู่ไหลเป็นก็เรียกว่าองค์อมิตภะอยู่ไหล เป็นพระอาจารย์พระเจ้าตากเพราะนั้นคนที่เป็นสาวกหรือสายของอมิตภะอยู่ไหลที่มาสร้างกุศลให้อมิตภะอยู่ไหลก็คือวัดพระธรรมกายไหมเขาดัง ธรรมกายเขาดังก็เพราะเรื่องของอมิตภะอยู่ไหลคือ สายของอมิตภะอยู่ไหล การสอนตามจริงไปดูเปิดสำนักเออเขาเรียกว่าเหมือนกับสอนบาลีนักธรรมก็เหมือนกันแต่อันนี้มันเป็นพื้นฐานแต่ลึกๆจริงๆเขาคือสายคนที่ที่สนับสนุนปกครองตรงนี้ทำไมพระธรรมกายจึงโดนคดีความจะโดนตรวจสอบ นี่เพราะกรรมฐานกรรมฐานสายอมิตภะ เป้าหมายเขาเรียกสอนสอนกรรมฐานเนี่ย ซึ่งพระสายสายตรงสายเนี่ยเขาไม่ยอมรับสายธรรมยุทธ์ก็ตรงเนี้ยนี่คือมันจะนำไปสู่น้องในปัญหาจะตามมาเยอะ เพราะนั้นทำไมโพธิลักษณ์ทำไม ยันตะวัดหลายวัด แตกแยก เจอคดีทอนเงินบ้างเจอปัญหาต่างๆมากมายเดี๋ยวต่อไปจะมีปัญหาตามมาเยอะนี่คือลักษณะของปัญหานะลักษณะของปัญหา ลักษณะของปัญหามันเกิดขึ้นแบบเนี้ยไม่มีใครแก้ได้แล้วแต่ตอนเนี้ย ในช่วงสิบปีที่ผ่านมาตั้งแต่สมัยทักษิณหนีธรรมกายก็โดนจมตอนนี้ทักษิณออกมาเห็นไหมธรรมกายโดนผูกเห็นไหมปีนี้จัดกิจกรรมใหญ่โตโมโหลานก็เพราะทักษิณออกมาพระเจ้าตากออกมานี่คือยุคของเขา นี่ยุคของเขาละ เพราะฉะนั้นตอนนี้พระธรรมกายก็จะ เขาก็จะเขาจะสามารถโปรโมทอะไรแต่ก่อนทำอะไรไม่ได้ ตั้งแต่สมัยทักษิณยังไม่กลับมาเนี่ยเราเห็นไหมนี่คือจิ๊กซอว์ ปัญหาของสังคมปัญหาของประเทศปัญหาของความเชื่อเป็นเรื่องใหญ่ วันนี้เรามาเปิดเผยไม่ใช่ให้ทะเลาะกันนะตอนนี้จะพูดว่าท่านจะไหว้องค์ไหนนี่คือสำคัญมาก ท่านจะไหว้องค์ไหนตอนนี้ท่านจะเข้าองค์ไหนธรรมกายก็ธรรมกายอมิตภะอมิตภะไปเลยแบบนี้ ท่านจะท่านเสื้อแดงตอนนี้มันมีปัญหาก็คนเสื้อแดงมาไหว้พระปราบอังยี่คุณตายอย่างเดียวเลยครับ เขาจะปราบคุณอยู่แล้วเขาจะเอาคุณตายอยู่แล้ว ใครรู้บ้าง ใครรู้บ้างก็ไปรู้เอา <laughs> ตรงนี้คือประเด็นใหญ่ที่เราเจอกันกลายเป็นฮวงจุ้ยวิปลาสไหว้พระเรามีปัญหา นี่คือประเด็นในวันนี้ นะนี่คือประเด็นในวันนี้ เราจะเห็นได้ว่า เห็นน้องนายเขาไหว้อมิตภะยูไลว่าเจ้าแม่กวนอิมก็น่าจะมาในสายของนี่เหมือนกันมาเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ลักษณะไปไปคิดเอาเราชาวพุทธเราจะต้องแยกแยะว่าเราจะต้องทำอย่างไร ใครคือสายไหนตอนนี้พูดมันต้องแบ่งสายเหมือนสมัยก่อนต้องเอาเจ้าก็เอาเจ้ามันถึงขนาดนั้นเลยนะ วันนี้เราจะพูดให้ทุกคนเข้าใจปัญหามันเป็นอย่างนี้ ทุกคนเขาไม่ว่าขอให้คุณเลือก ไม่ใช่คุณไปต่อว่าดูถูกเหยียดหยามดราดราม่าเขาอย่างนั้นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้วันนี้เราจะมาให้เกียรติซึ่งกันและกันเพราะนั้นพระล่วงท่านให้กฎอยู่เนี้ยนี่คือลักษณะของสาย สายพระเจ้าตาก